สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง AEY Auto Import นะคะ เราอยู่กันที่ไหนคะคุณจิ๊บ
จังหวัดสุโขทัยค่ะ
จังหวัดสุโขทัยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็อยากจะพาทุกท่านนะคะ มาสัมผัสกับคุณเต้ยนะคะ สาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ ที่ขายของออนไลน์ ภายในระยะเวลาแค่ สาม ปีจนประสบความสำเร็จนะคะ มีทั้งบ้าน มีทั้งรถนะคะ มีทั้งกิจการดีๆ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ กับสาวน้อยมหัศจรรย์คุณเต้ยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และก็เรามีแคมเปญสำหรับเอาผาดด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้เขาเอาลงเลยนะคะ เป็นกล่องของขวัญ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะเอาลงเราไปเชิญคุณเต้ยมาก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปเชิญคุณเต้ยมาเลยค่ะนะคะ ก็
เชิญค่ะ
ต้องพูดเลยนะคะสำหรับแคมเปญเอาผาดนะคะ วันนี้นะคะถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณเต้ยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเซฟให้ลูกค้าก่อนนะ
คุณเต้ยถือเลย
อ่านะคะ คุณเต้ยคะนี่เลยนะคะ ท่านเจ้าของรถนะคะ คุณเต้ยนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
ยี่สิบห้า เต็มแล้วค่ะ
ฮะ หนูเพิ่งยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ <chuckles>
เยี่ยมมากแล้วก็เห็นบอกว่า หนูติดตามพี่เอ๋มานานมาก
ห้า ปีแล้วอะแต่ว่า
ห้าปีแล้ว
ไม่มีกำลังจะซื้อ <chuckles>
ตอนตอนที่ติดตามพี่เอ๋เนี่ย ตอนนั้นหนูทำงานอะไร
ทำงานโรงงานค่ะ ทำโรงงานพัสดุเคอรี่
อ๋อทำงานโรงงานคือไปเป็นแผนกแพ็คบรรจุอะไรประมาณอย่างนี้เหรอคะ
อ่าแผนกคัดแยกค่ะ
แผนกคัดแยกนะคะ
ใช่ <chuckles>
เป็นพนักงานโรงงานนะคะ ที่ติดตามเอ๋มาเมื่อห้าปีที่แล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยคือติดตามเพราะอะไรคะ
ก็อย่างว่าเนาะ รถหรู ๆ ทุกวันนี้มันก็ต้องเป็นความฝันของคนคนหนึ่งอะ
อื
อย่างเช่น แบบหนูคนหนึ่งเลย
ม
ก็คือแบบสักวันเราก็อยากจะมีเหมือนเขา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
อ๋อตั้งเป็นความหวังนะคะ
ใช
นี่คือบุคคลตัวอย่างอีกหนึ่งท่านนะคะ
่
ที่บอกเลยค่ะว่าติดตามตั้งแต่ตอนที่ตัวเองก็ไม่คิดว่าจะได้ จะมีวันนี้
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชมรถพร้อมกันเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังข้างในจะดีกว่า ข้างนอกร้อนหน่อยนะคะ
ใช่ <chuckles>
เอาละค่ะมาชมรถพร้อมกันเลย นี่เลยค่ะ เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
<chuckles> หนูตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเหรอ
<chuckles>
ค่ะค่ะแล้วเห็นบอกว่าตอนจองนี่คือ request เลยว่ายังไงต้องให้พี่เอ๋มา ใช่ไหมอยากเจอใช่ไหม
<chuckles> ใช่ อยากเจอค่ะ
เออติดตามกันมานานมากนะคะค่ะค่ะนะคะ
<chuckles>
ก็นี่เลยค่ะของขวัญนะคะสำหรับเขาเรียกว่าคนขยันดีกว่านะของขวัญสำหรับเอาคุณจิ๊บมาเข้ามาไม่ร้อนหรอก
<chuckles>
<laughs> เอาละค่ะเปิดตู้เลยค่ะไหนแล้วแล้วแล้วไม่มีคนอื่นจะเข้ามาดูด้วยเหรอมีไหม <laughs> ค่ะเก่งมากน้องน้องเต้ยเก่งมากนะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือน้องเต้ยนะคะเดี๋ยวติดตามน้องเต้ยเพิ่มเติมได้นะคะดูในเรื่องของการที่เขาทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จนะคะสามารถเข้าไปติดตามช่องของคุณเต้ยได้เดี๋ยวเราจะฝากช่องไว้ให้นะคะทุกท่านนะคะทำไมเขาไม่เปิดอาทิตย์ฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
สักครู่นะคะ
เข้าไปคุยด้านในก่อนได้ค่ะ
ฮะเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งมาเป็นสีฟ้าเลยนะคะ
Request เป็นกล่องของขวัญเลยนะ
ใช่
ใช่
คะ
คือเจ้าของรถน่ะเขาก็อยากจะเห็นรถที่มันออกมาจากตู้คุณจิ๊บนะคะ
แล้วก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ <chuckles>
อ่าฮะ Accident นิดนึงคืออยากได้มานานแล้วสำหรับ Alphard ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ คืออยากพาครอบครัวไปเที่ยว
ช่างกล้องมาทางนี้นะ
แล้วไปกันหลาย ๆ คนจะได้
อ
สนุกแล้วมีความสุขด้วยอะค่ะ
ื ม ค่ะแล้วนี่บ้านก็คือสร้างใหม่ให้พ่อให้แม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือบ้านแฟน แต่ตัวเองก็สร้างให้แม่เหมือนกันที่อุดร แต่หนูไม่ใช่คนที่นี่
อ๋อ
เปิดแล้วค่
อ๋อหนูเป็นคนอุดรมา
ใช่
ะ
แล้วมาแล้วนี่เลยสีดำรุ่น เอส ซี Package นะคะแล้วเมื่อก่อนบ้านเป็นยังไงเป็นประมาณนี้ปะ
ใช่ค่ะ แต่หลังเล็กกว่านี้
อ๋อหลังเล็กกว่านี้อ่าเมื่อก่อนบ้านคุณเอ่อบ้านของน้องเต้ยนะคะเป็นแบบนี้นะ
ล่าง แต่ว่าหลังเล็กกว่านี้ค่ะแล้วแล้วก็รื้อ
อ๋อหลังเล็กกว่านี้ด้วย
รื้อแล้วก็ทำใหม่
อ๋อนี่เลยค่ะหันมาหันมาแล้วรื้อแล้วทำใหม่ค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เป็นแบบนี้เลยนะสุดยอดแล้วก็อายุแค่ยี่สิบห้าเองอะประสบความสำเร็จได้เร็วมากเห็นบอกทำธุรกิจนี้มาแค่ประมาณสามปี
<chuckles> สาม ปีค่ะ
อืมแล้วเดี๋ยวเราจะมาถามคุณเต้ยกันนะคะว่าอะไรคือแรงบันดาลใจทำให้คุณเต้ยเนี่ยสามารถที่จะเอ่อก้าวเดินออกมาจากงานประจำแล้วมาทำอาชีพธุรกิจของตัวเองจนประสบความสำเร็จวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสอบถามกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปถามข้างในมันจะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปรอข้างในดีกว่าค่ะ
เย็นกว่า อ่าน้องเต้ยเห็นแล้วนะจะจะดูตอนถอยไหม
เดี๋ยว
ดูคุณจิ๊บก็จะเข้าอยู่ได้นะคะเพราะว่ายังไงตัวเจ้าของรถน่ะเขาตื่นเต้นอยู่แล้วนะคะรอวันนี้นะคะเขาก็อยากจะเห็นของของเขาออกจากกล่องของขวัญนะคะอืมเข้ามาสิคะ
<laughs> <chuckles>
ได้ค่ะ
สวยมาก
สวยงาม สวยมาก
สวยกว่าในรูปเยอะ สวยมาก
ค่ะค่ะแล้วขับไปไหนมาไหนเนี่ยมันสะดวกสบายจริงๆนะคะแล้วก็อย่างอยู่สุโขทัยเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าศูนย์เอ่อโตโยต้าได้นะคะเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะคะมันก็สะดวกสบายแล้วก็ Alphard เนี่ยมันเป็นรถที่มันไม่จุกจิกนะคะอ่ามันไม่จุกจิกอะเครื่องยนต์โตโยต้าอันนี้มันอึดถึกทนจริงๆนะคะตัวนี้มาแล้วมาแล้วออกจากกล่องของขวัญเลยนี่เลยค่ะสิ่งที่ตั้งใจไว้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยเดี๋ยวเราจะมาอ่าให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะที่อยากจะมีเหมือนคุณเต้ยนะคะวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามคุณเต้ยกันนะคะในเรื่องของการที่เอ่อจุดเริ่มต้นนะในการที่มาทำธุรกิจตรงนี้นะคะ
เอาหน้าเข้าข้างใน
เอาหน้าเข้าก็ได้อ่าได้ได้อ่ามาค่ะเข้าไปข้างในเลยเดี๋ยวเราไปเข้าข้างในกันอ่าฮะมาค่ะ เต้นทางนี้เลย เป็นไงตื่นเต้นกันทั้งบ้านเลย ใช่ไหมวันนี้อยู่รอกันทั้งวันเลยใช่ไหม
<chuckles> รอทั้งวันเลยค่ะ สวยมากอะ สวยจน
อือฮึ นี่แหละคือความภาคภูมิใจ จะร้องไห้เลยปะเนี่ย <laughs> จะร้องไห้เลยเหรอ
<chuckles> เอามันขึ้นมา ถ่ายไว้เลย
มาเดี๋ยวพี่เอ๋ช่วยถือ กิ๊บช่วยช่วยน้องน้องถือเหงื่อพี่หยด สวยงาม ตอนนี้ย้ำนะคะ Alphard นะคะ สามารถที่จะดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท และสามารถที่จะเลือกผ่อนนานได้ถึง เจ็ดสิบสอง เดือนด้วยนะคะแคมเปญนี้นะคะ เรามีถึงแค่สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ก็คืออาทิตย์หน้าเท่านั้นนะคะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญน้องเต้ยนิดนึง สวยไหม
สวยมาก
อ่านะคะ สวยมากนะคะ ทีนี้อันนี้นะคะก็คุณจิ๊บนะคะ ต้องถามน้องเต้ยก่อน ตอนนู้นเนี่ยที่บอกว่าติดตามพี่เอ๋มาห้าปี ติดตามเพราะว่ารถมันสวย
ใช่ค่ะ
แต่ไม่คิดว่าตัวเอง
จะได้ ส จับ
จะได้จับ
จะได้เป็นเจ้าของ
อ๋อ <laughs> น้องเขาสั่นนิดนึงนะคะ
<chuckles>
ก็ดีใจนิดนึงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้บอกว่าจะร้องไห้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเก่งมากนะคะ เป็น เป็นเด็กน้อยที่เก่งมาก แล้วทำไมถึงวันนั้นเนี่ย ถึงตัดสินใจก้าวกระโดดมาทำธุรกิจออนไลน์นี้คะ
มันลำบากค่ะ แกเป็นคนชอบขายของอยู่แล้ว
อา
ในโรงงานก็หอบขนมหอบอะไรไปขายตลอดเลย
อื ม
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง
อ่าชมใกล้ๆมาชมมาชมคำสัมภาษณ์ใกล้ๆค่ะ
อยากเติบ อยากเติบโตขึ้นน่ะค่ะก็
คุณอ่านมา
ก็จับ จับต้องอะไรมาขายเยอะแยะเลยเต็มไปหมด จนวันหนึ่งเราก็เริ่มขยับขยายจาก
อืม
จากขายเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็เริ่มเขยิบตัวขึ้นไปจนออกจากงาน แล้วก็มาช่วยกันทำอะค่ะ
อื
ใช่
ม ค่ะ ค่ะ ก็คือเมื่อก่อนนี้ลำบากมาก ลำบากแค่ไหนคะ
มาก ลำบากถึงหนูไม่เคยได้กลับบ้านเลยค่ะ มาทำงานกรุงเทพตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี
อืม
นั่ง Subaru มา
อะฮะ
กับใช่ พ่อเพื่อนเขากลับบ้านก็เลยขอมากับเขา แล้วก็มาอยู่กับย่าที่กรุงเทพ
อา
ช่วยเขาทำงานพักหนึ่ง แล้วก็ ออกหาทำงานเองค่ะ
อืม นะคะ
เรา
ก็นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของการทำงานนะคะที่สู้ชีวิต แล้วก็อย่างหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าจะประสบความสำเร็จนะคะได้เร็วที่สุดนะคะ หนึ่ง คือคุณต้องมีความขยันเป็นทุนเดิมนะคะ ขยันมากนะคะ แล้วก็อดทนมากขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะต้องพูดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แล้วทำไมถึงก้าวกระโดดมาทำเป็น อ่า แม่ค้าออนไลน์
เพราะโลก Social อะค่ะเราเล่น
อือฮึ
Social รู้สึกว่าสนุก พอเราเล่นไปปุ๊บ มันเหมือนช่วงพลิกผันใช่
หารายได้ได้
ใช่ค่ะ มันเหมือนหารายได้ แล้วก็เป็นช่วงพลิกชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ
อะฮะ นะคะ ก็เห็นบอกว่าจะขอบคุณ
ใช่
TikTok ด้วย
ใช่ ขอบคุณ TikTok เลยค่ะ
ค่ะ
เขา คน คนเดียวที่ทำให้หนูมาอยู่ตรงนี้ ก็คือพลิกชีวิตเลย
จริง TikTok พลิกชีวิตคนมาหลากหลายคนมากนะคะ
<chuckles> ใช่
ต้องพูดเลยนะคะ ก็คือถ้าใครติดตามเอ๋มาเนี่ยจะเห็นได้เลยนะคะว่า เราสัมภาษณ์ลูกค้าหลายท่านนะคะที่ เอ่อ ติดตามเอ๋ตั้งแต่ยังไม่มี แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ซื้อ แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ซื้อได้นะคะ คุณจิ๊บถืออันนี้ไปหน้ากล้องนิดหนึ่งนะคะ แบรนด์ของน้องนะคะ สามารถติดตามน้องได้นะคะ ในเรื่องของ เอ่อ ช่องทาง อ่า นะคะ อ่า ในเรื่องของช่องทาง แล้วก็ไปดูสไตล์การขายน้องนะคะ กลยุทธ์ในการขายของน้องเขาได้นะคะ น้องเต้ยนะคะ ชื่อแบรนด์อะไรคะน้องเต้ย
ของเต้ยชื่อแบรนด์พุ่มบุตรค่ะ
อะไรนะคะ
แบรนด์พุ่มบุตร
พุ่ม
พุ่มบุตรเลย
พุ่มบุตรนะคะ พอพานสระอุ มอม้า
ไม้เอก
ไม้เอกนะคะ แล้วก็
แล้วก็บุตร
บุตร
บอใบไม้ สระอุ ตอเต่า รอเรือค่ะ
อะฮะ ทั้งใน TikTok แล้วก็ในเพจเลยเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อะฮะ นะคะ สามารถเข้าไปดูน้องได้นะคะ น้องเขาไลฟ์ทุกวัน เห็นบอกไลฟ์วันละกี่
ว่า อา วันละ สอง รอบ รอบละ สอง ชั่วโมงเช้ากับ
อ๋อ
ตอนดึก ๆ หน่อยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ นะคะ ไลฟ์วันละ สอง รอบเลยนะคะ รอบละ สอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สินค้าของน้องเนี่ยจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับพวกอาหารเสริมด้วยค่ะก็คือพวกหลายตัว
อะฮะ
สบู่บ้าง
ค่ะ
ก็ทำหลายอย่างเหมือนกัน ทำแบรนด์ บางทีก็ปังบ้าง บางทีก็ดร็อปบ้าง มีเยอะหลายอย่าง
อะฮะ ตอนแรก ๆ เป็นยังไงคะ การ การที่ทำตอนแรก ๆ ทำออนไลน์แรก ๆ ท้อเท้ออะไรบ้างไหม?
ท้อมีค่ะ อ ท้อ อือ ท้อทุกวันน่ะ แต่ไม่ถอยอะค่ะบางวันก็ขายได้มั่ง
อืม
บางวันก็ขายไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเราก็เอาวันที่ขายได้มาเฉลี่ยกับวันที่เราขายไม่ได้
อืม กี่เดือนคะกี่เดือนถึงจะแบบว่าเริ่ม
เฉลี่ยกันไป
เริ่ม เริ่มเข้าที่
ประมาณ เกือบปีได้นะคะ
อ๋อ เกือบปีได้นะคะ
ใช่ค่ะใช่เกือบปีได้
แต่หนูก็แบบอดทน
ทนค่ะก็คิดว่ามันก็ยังดี
นะคะ
ก็ยังได้เยอะ ยังพอมีซื้อกินทุกวันอะเราก็ยังไม่ต้องรอเงินเดือน
อา อะฮะ
ถาม เงิน เราก็ไม่ได้ดูถูกว่าเงินเดือนน่ะเขาจะไม่ได้ดีอะไร แต่พูดถึงว่าออนไลน์เขาทำเยอะ เขาก็ได้เยอะ วันนี้เราไม่ทำเราก็ไม่ได้เลย
อือฮึ
บางทีคน บางคนทำวันเนี้ยท้อแล้วอะ พรุ่งเนี้ยอาจจะเป็นวันที่เราพลิกก็ได้พรุ่งนี้อาจจะเป็น
ใช่
ช่วงชีวิตก็ได้ไม่มีใครรู้ค่ะ
อะฮะ
ก็เลย
ค่ะ
เอาทำทุกวันดีกว่า
ใช่
ถ้าเผื่อวันไหนมันเป็นของเรา มันก็
อะฮะ
อยู่ได้ทุกวันเนี้ยค่ะ
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า
<chuckles>
ถ้าเกิดคุณจะทำอะไรนะคะ งานที่คุณทำเนี่ยควรจะทำแบบว่า คือไม่ใช่ว่าไปทำอันนี้ทีหนึ่ง แล้วก็ไม่ ไม่เอาแล้ว ดูไม่โอเค เปลี่ยนแล้ว ไปทำอีกอย่างหนึ่ง แป๊บเดียวไม่เอาแล้ว เปลี่ยนไปเป็นอีกอย่างหนึ่ง ทำแบบนี้นะคะ คุณจะหาช่องทางชีวิตคุณยากและช้ามากนะคะ แต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำอะไร แล้วก็ทุ่มเทนะคะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ กล้าพูดค่ะ คุณจะเรีย ยิ่งเรียนรู้ประสบการณ์มากขึ้นนะคะ และคนที่มีประสบการณ์มากนะคะ ก็จะสามารถก้าวไปได้ไกลกว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์นะคะ จะไปถึงจุดความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ อ่า ถือว่าเป็นแง่คิดนะคะ แล้วก็ให้พลังบวกกับทุกคนด้วย แล้วก็ถ้าคุณคิดว่าอยากจะทำนะคะ อย่าแค่คิดนะคะ ขอให้ลงมือทำนั่นเองนะคะ อ่า ฝาก ฝากแง่คิดให้เพื่อนๆอะไรได้บ้าง ฝากแบบแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆยังไงได้บ้างคะ
หนูคิดว่า ทุกคนมีจังหวะชีวิตค่ะอยู่ที่ว่าเราจะรอไหม
อือฮึ ค่ะ
แล้วเราจะสู้ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสู้ มันก็จะต้องมีสักวันเป็นวันของเราอะค่ะ
อะฮะ
ชีวิตคนเรามันไม่ได้แย่ทุกวันมันจะต้องมีวันที่ดีสักวันหนึ่ง
อา ใช่ นะคะ เพราะฉะนั้นสู้ค่ะ อา สู้ๆ นะคะ
สู้
ดูตัวอย่างเลยค่ะ น้องเต้ยนะคะ บุคคลสู้ชีวิตสาวน้อยมหัศจรรย์วัย ยี่สิบห้า ปีนะคะ ที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจออนไลน์ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สาม ปีนะ จากบ้านแบบนั้น โน่น ช่างกล้อง นะคะ จากบ้านแบบนั้น จนวันนี้มาเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ สวยงาม แล้วก็รถยนต์นะคะ ซึ่งภูมิใจมากนะ
มาก ๆ
มากๆ พี่ฟังพี่ยังภูมิใจแทนเลยนะ
<chuckles>
พี่รู้สึกภูมิใจแทนนะคะ ก็คือชอบ พี่เอ๋ชอบ ชอบที่จะส่งต่อให้กับหลายๆคนได้มีพลังบวก คือตัวพี่ก็มาจากเด็กยากจนหนูก็รู้ใช่ไหม
ค่ะ
นะคะ ก็คือ เอ่อ เรารู้สึกว่าเราอยากส่งต่อนะคะ พลังบวก พร้อมกับเวลาเจอลูกค้าเนี่ย เราก็จะ ถ้าเจอลูกค้าที่แบบ เอ่อ สร้างมาแบบจากติดลบอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะมาสัมภาษณ์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนั่นเอง อันนี้นะคะ ดอกไม้ช่อโต
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ของ เอ อี วาย ของ เอ อี วาย ช่อนู้น
อันนี้คือ
อันนี้คือคุณแจงฝากมาให้ค่ะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลย
ค่ะ นะคะ มีการ์ดให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็
ขอบคุณค่ะ
คุณแจงนะคะ ลูกค้า Mustang ของเรานะคะ ที่แบบว่าช่วยแนะนำเซลล์มาให้กับน้องเต้ยนะคะ แล้วก็คุณแจงก็ฝากดอกไม้นะคะ พร้อมการ์ดนะคะ มาให้ด้วยนะคะ นี่เลยช่อโตๆเลยค่ะ อ่า ร้องไห้ทำไม <laughs> อ่าน้องเขาปลื้มใจนะคะ นี่คือน้ำตาแห่งความปิติความภูมิใจนะคะ นี่ค่ะ ลองอ่านเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ น้องเต้ย พี่เอฟคนเก่ง ขอให้การเริ่มต้นใหม่รวย ๆ เฮง ๆ นะคะ เขาเป็นคนที่ดึงหนูขึ้นมาจากจุดนั้นน่ะ
อืม อืมอ่ะทิชชู่ทิชชู่มาเร็วเร็วเร็วมัวแต่ถือน้ำซอสขอทิชชู่
จะขายของอย่างเดียวเลย
เออเอาละค่ะก็เอ่ออันนี้ก็คือความปิติภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็พี่ก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
ดีใจมากพี่ก็ดีใจเช่นกันนะคะ ขอบคุณคุณจุ๊บแจงด้วยนะคะ ที่ช่วยแนะนำฝ่ายขายก็คือช่วยบอกต่อนะคะ แล้วก็ซื้อซ้ำนะคะ ก็ไม่ต้องร้องหรอกนะ ภูมิใจภูมิใจได้รถใหม่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็ของ เอ อี วาย นะนะคะ
คุณค่ะ
อ่าละค่ะคุณจิ๊บเอาของคุณแจอ่าค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องน้องยืนข้างนี้เลยอ่าเดี๋ยวให้คุณจิ๊บถือให้
เดี๋ยวยืนข้าง
อ่านะคะเอาละค่ะนะคะ ขอแสดงความดีใจกับหนูมากๆนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะน้องเต้ยนะคะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะพี่เอ
และครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว เอ อี วาย Auto Import ของเรานะคะ ขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ รับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยปังปังธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองค่ะนะคะ
สาธุ ค่ะ สาธุ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
เห็นแล้วก็
อันนี้
ปลื้มนะจริงๆอ่ะนี่ซอสกะเพราพี่เอ๋มาให้หนูลองนะเคยเห็นรีวิวพี่แล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ เคยแล้วค่ะ
นะต้องลองนะคะลองแล้วจะติดใจ
เดี๋ยววันนี้หนูผัดกินเลยแล้วกัน
หนูกินเลยเอาไปหมักเนื้อย่างก็อร่อยเมื่อคืนพี่หมักอย่างนี้เลยนะปิ้งย่างนะเออเป็นกับแก้มก็ได้เป็นอร่อยอ่ะเออ
เออ <chuckles>
<laughs> เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอ่อวันนี้ตั้งแต่ติดตามกันมาเนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วยถือตั้งแต่ติดตามกันมาเนี่ยน้องแจงเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างตั้งแต่ติดตามมาจนกระทั่งมาเป็นวันมาวันนี้พี่เอ๋ตรงปกไหมเห็นเมื่อกี้บอกพี่เอ๋กวนตีน
ขอบคุณค่ะ ต ตลก <chuckles>
บอกดื้อใช่ไหม
เยอะ
นะ
ดื้อกว่าในคลิป
คะ
แล้วก็ไลฟ์สด ดื้อดื้อมาก
อ๋อเหรอ
แล้วก็มะมงมะม่วงปีนสะบัดเลยอะ <chuckles>
ปิดสมอง
ปีนสะบัดเลยอะ ต้นไม้ ไม่ได้ แบบนั้นไม่ได้
ไม่ได้
ใช่
นี่แหละคือพี่เอ๋
<chuckles> อย่างงี้น่ารักดีค่ะน่ารัก friendly กับลูกค้า
นะคะ ค่ะตัวตนค่ะตัวตนนะคะค่ะนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
นะคะก็แนะนำถ้ามีใครสนใจนะคะรถยนต์เนี่ยพอจะแนะนำ เอ อี วาย Auto Import ให้กับ
ได้
หลายๆคนยังไงบ้างคะสำหรับการบริการการดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเขาสนใจเนาะ เราก็จะสามารถบอก
กล้องอยู่เนอะ
บอกได้ว่า ประทับใจในเรื่องนี้มากเลยค่ะ การบริการด้วยนะคะ แล้วก็เซลส์ดีมาก แล้วก็รถสภาพแบบสวยหรูเลยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วราคาก็ไม่ได้เหมือนที่เราคิด เราพูดถึงว่าเราคิดไปไกลเหมือนเราจะเอื้อมไม่ถึง
อ่า
แต่ถ้าเรา
อ่าฮะ
เราอยู่ในจุดที่เราไหว เหมือนเราทำงานจนของแพงกลายเป็นของถูกอะไรเงี้ย
อา
เหมือนเราให้กำลังใจตัวเองด้วย มันก็จะไม่ได้แพงเหมือนที่เราคิด
ค่ะ อะฮะนะคะ
แต่พูดถึงมันคุ้มค่ะ คุ้มกับการที่เรานั่งทำงานทุกวันใช่
เหน็ดเหนื่อย นะคะ
ๆคุ้ม
คือคุ้มกับความเหน็ดเหนื่อยที่มีนะคะ ก็คือคนเราเนี่ย
ใช่
คือจริง ๆ เนี่ยตอนเนี้ยยุคสมัยเนี้ย คือโลกเปลี่ยนตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย เราจะเห็นว่าอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ค่ะ
เอ่อ การใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ภูมิอากาศนะคะ มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน มันเปลี่ยนแปลงไปหมด เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรามีความพร้อมนะคะ ให้ความสุขกับตัวเอง ถ้าคุณทำงานมาเยอะนะ อย่ามัวแต่เก็บนะ เดี๋ยวอาจจะสักวันหนึ่งอาจไม่ได้ใช้นะ เพราะอะไรมันก็เปลี่ยนนะคะ
ใช่ ตอนแรกก็เก็บอย่างเดียวจนเข้าโรงบาล
อืม
ทำอย่างเดียว ไม่ค่อยได้ใช้
อือฮึ
เหมือนว่าเราอยากมีเงินเยอะๆ
อา
เราไม่อยากใช้เสียดาย อย่างเงี้ย มันหายากมาก
อะฮะ
แต่ทีนี้พอมาถึงจุดหนึ่ง เราจะหาอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องหา
หนูไปนอนโรงบาลเป็นเดือนเลยเหรอ?
หลายวันอยู่เหมือนกันค่ะก็คือวูบ
อืม ๆ
ไม่ค่อย มีแรงนอนวันละ
อะฮะ
ชั่วโมงสอง ชั่วโมง ก็คือลูกค้าทักคือต้องตอบ กลัวลูกค้าไม่ซื้อ แล้ว คกลัวเขาหายแล้วไปที่อื่น
อืม ๆ
เงี้ย เรากลัวเรา
อืม
เหมือนเขาแบบบริการเขาไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องเอาเขาไว้ก่อน
อะฮะ ค่ะ
ใช่
ไม่พักผ่อนเลย
แต่ใช่ ทุกวันนี้ก็เลยเข้าใจว่า หาเงินไปด้วย ใช้ชีวิตไปด้วย ถึงไม่รวยหน่อยแต่ก็มีความสุข
อา นะคะ นี่แหละค่ะที่เอ๋พูดมาตลอดนะคะว่า วันนี้นะคะถ้าคุณมีความพร้อมนะคะ ใช้เสีย ใช้ชีวิตของเรานะคะให้รวยความสุขในทุก ๆ วันนะคะ ช่วงนี้คือบางคนเนี่ยโลภเก็บอย่างเดียว พอถึงเวลาเราก็เห็นหลาย ๆ คนนะไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าอะไรทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็นอกจากที่ว่าให้ความสุขกับตัวเองแล้วนะคะ ยังให้ความสุขกับครอบครัวด้วย นั่นครอบครัว
ใช่ค่ะ
หันมาเห็นได้ไหม? อานะคะ
<chuckles> วันนี้มาทุกคนเลย <chuckles>
มาทุกคนเลย มาร่วมแสดงความยินดีเลยนะคะ
นอนไม่หลับกันทุกคน <chuckles>
ค่ะ ๆ เอาล่ะค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็ต้องขอบคุณน้องแจงมากนะคะ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวให้คุณจิ๊บอ๊ะ
น้องเต้ยน้องเต้ยไหม <laughs>
ขอโทษ เมื่อกี้น้องแจง อา ใช่ ๆ น้องเต้ย น้องเต้ยขอโทษที
อันนี้ของพี่
อันนี้อันนี้
อานี่
แจง
อันนี้
แจง อา นี่แจงค่ะ
จ้ะ
น้องแจง ขอบคุณนะคะ น้องเต้ย ขอโทษ <laughs> เอาละค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนจบนะคะ เราก็จะให้คุณจิ๊บนะคะพาชมรถนิดหนึ่ง คือรถของเรานะคะ มี สมอ. ถูกต้องมาด้วยนะคะทุกคันนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อไปสบายใจ แล้วก็คือ สมอ. เราเนี่ยมันออกมาจาก เอ่อ ออกมาพร้อมกับตัวรถที่ออกมาจากท่าเรือเลย
ค่ะ
ไม่ได้ตามมาย้อนหลังนะคะ จะไม่มีปัญหาทีหลังแน่นอนนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้คุณจิ๊บพาชมเนาะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ เอามาพี่ช่วยถือ
อืม
<chuckles>
ค่ะ
อะ แกง
อา ๆ
ค่ะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Alphard เอส ซี นะคะ เป็นรุ่นท็อปน้ำมันนะคะ มาด้วยเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เอ่อ ไฟหน้าค่ะ ก็จะเป็น สาม ดวงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ เป็นลายสปอร์ต two-tone เลยนะคะ แล้วก็คันนี้จะได้ออปชั่นเต็มด้วย จะได้ตัว blind spot ที่ข้างกระจกนะคะ แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนัง เบาะมิกกี้เมาส์นะคะ ปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าแล้วก็แถวสองนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเบาะนั่งแถวที่สามค่ะ สามารถนั่งได้ถึงเจ็ดท่านเลยนะคะ ถ้าสมมุติลูกค้าไม่ใช้ค่ะ สามารถพับเก็บเป็น เอ่อ ไว้เก็บสัมภาระขนของได้นะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจลองทักกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นโปรพิเศษนะคะ ดาวเริ่มต้น สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ หรือผ่อนสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่น เอ่อ หลายรุ่นเลย ถ้าสนใจรุ่นไหนอะค่ะ ลองทักเข้ามาได้นะคะ
ได้ค่ะ คือรถนำเข้าของเรานะคะ น้อง น้องเต้ยค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ เอ่อ รถนำเข้าของเรานะคะ ก็ต้องพูดเลยนะคะว่า เอ่อ ทุกรุ่นนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นคือดาวต่ำนะคะ ทุกคันดาวเริ่มต้นเพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่น อ่า สำหรับรถพลังงานไฟฟ้าเนาะ Mark E นะคะ แล้วก็ยังไงฝากผลิตภัณฑ์นะคะ ของน้องแจงนะคะ ก็จะมี เอ่อ น้องเต้ยอีกแล้วค่ะ ขอโทษที <laughs> โอเค จำได้แล้วค่ะ น้องเต้ย <laughs> เต่าเต้ย อ่า ของหนูมีอะไรบ้างนะคะ กาแฟ
มีโกโก้มีกาแฟ
อาหารเสริมโกโก้
อะค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของพี่แจงที่ฝากช่อดอกไม้มาด้วยวันนี้นะคะ
อ่าอ่า
ก็คือจะเป็น เอ็น คิว เอส Course ตัวนี้ผลิตภัณฑ์เสริมเสริมอาหารค่ะควบคุมน้ำหนักสำหรับคนที่ไม่สามารถลดน้ำหนักด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็ห้ามปากไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้อ่า
โอ้ พี่ขอซื้อเลย
อ๋อ ได้
<laughs> อ่า ใช่ <laughs> ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็จะเป็นโซนินะคะ ตัวใหม่ของพี่แจงที่ทำออกมานะคะ
อื
แล้วก็ก็จะเป็น
ม
ดีท็อก
อ
ผลิตภัณฑ์สำหรับคืนที่แบบว่าท้องผูกด้วยอะค่ะ
ม อ๋อ ค่ะ อันนี้คุณจิ๊บเลย
นี่
อ่านะคะ
อ่าอันนี้ก็ อ่า ผลิตภัณฑ์สามตัวที่หนูขายตอนนี้ก็คือมีของตัวเองด้วยก็คือเป็นกาแฟ
อยู่นี่อืม
นะคะกาแฟ อันนี้คือโกโก้ค่ะ อันนี้คือกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
น้องเต้ยก็ทำกาแฟด้วย แล้วก็ทำธุรกิจร่วมกันกับพี่ๆคนที่เขาช่วย
อ๋อค่ะ
support คนที่ช่วยดึงขึ้นมาจากจุดที่แย่ค่ะ พี่แจงแล้วก็
อืม
พี่อุ๋ย
ค่ะ
เขาเป็น เขาอยู่ด้วยกันมานานมากค่ะ เขาช่วยดึงขึ้นมาแล้วก็
ค่ะ
ช่วยทำให้เรามีชีวิต เปลี่ยนไปหลังจากหน้ามือเป็นหลังมือ หลังจากที่จะท้อไปแล้ว
อือฮึ
เริ่ม เริ่มทำให้ตัวเองกลับมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ นะคะ
ต้องขอบคุณเหมือนกัน
ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าวันใดที่ท้อแท้นะคะ ไปยืนใกล้คนที่เข้มแข็ง แล้วคุณพยายามซึมซับพลังบวกเขานะคะ ในการต่อสู้นะคะ แล้วคุณก็จะลุกขึ้นมา ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนั่นเองนะคะ น้องแจงนี่ก็บุคคลตัวอย่างจริง แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ที่วันนี้มาถ่ายทอดนะคะ ให้แฟนเพจ แล้วก็ทุกๆท่านได้ ได้ฟังกันนะคะ เรื่องราวดีๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณเหมือนกัน เหมือนกัน
ก็เดี๋ยวเราลากันเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ค่ะ พบกันที่กรุงเทพค่ะพรุ่งนี้นะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดนะคะ ที่ อยู่เส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางกลับจากสุโขทัยนะคะกับกรุงเทพนะคะสนใจอยากจะจับจองรถนะคะที่เราจำหน่ายอยู่นะคะพร้อมตัดสินใจทักมาค่ะนะคะเผื่อถ้ายังไงเดี๋ยวเราเซตเวลาเราอาจจะแวะเข้าไปรับจองกันถึงที่นะคะ
เบอร์โทรค่ะ
อ่ะ
เบอร์โทร
อ๋อเบอร์โทรค่ะโชว์รูมนะคะศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ค่ะ at AEY Auto นะคะเรามีสาขากรุงเทพและสาขาโคราชนะคะมีรถให้ท่านชมทุกสาขาเลยนะคะเอาละค่ะขอบคุณน้องแจงค่ะ ขอบคุณน้องเต้ยค่ะขอโทษจำได้แล้ว <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวตอบแฟนคลับหน่อยใครมาบ้างค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ <chuckles>
อ่าไหน TikTok มีใครมาไหม
อืม ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนโอเคมากันเยอะเลยเดี๋ยวไปไล่ตอบนะคะเพื่อนๆแฟนคลับทุกคนสวัสดีค่ะ